อลังการมาก เปิดมูลค่าประตูเทวาลัย บ้านกระแตอาร์สยาม ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่สายมูมากสำหรับกระแตอาร์สยาม ที่ก่อนหน้านี้ทุ่มเงินหลักร้อยล้านบาท สร้างบ้านหรู แต่ไฮไลท์สำคัญอยู่ที่ห้องเทวาลัย ซึ่งเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับบูชาองค์เทพ โดยรายละเอียด detail ในการตกแต่งห้องนี้ เรียกได้ว่าจัดหนักทะลุ 10 ล้านบาทกันเลยทีเดียว ล่าสุดกระแตก็ทำเอาแฟนๆ ต้องร้องอู้หู ด้วยการเปิดภาพถ่าย ประตูภายในห้องเทวาลัย ที่ถูกออกแบบมาอย่างหรูหราปานีต ทั้งสีสันและรูปทรง สุดวิจิตรตระการตา พร้อมกับระบุแคปชั่นว่า ประตูด้านในห้องเทวาลัยที่บ้านแต่เองค่ะ #อยากอวดความสุข เทวาลัยในฝัน #ศรัทธาคือพลัง เหลือตกแต่งอีกนิดหน่อยใกล้เสร็จแล้ว ไว้มาอัปเดตใน EP เปิดห้องเทวาลัยแบบจัดเต็มให้ชมกันนะอือหือ นี่แค่ประตูทางเข้ายังชวนให้อึ้ง ทึ่ง ว้าวขนาดนี้ เชื่อเลยว่าถ้าห้องเทวาลัยตกแต่งเสร็จสมบูรณ์ 100% เมื่อไหร่ แฟนๆ คงได้กรี๊ดกรีดร้องให้กับความอลังการงานสร้างระดับ 10 เต็ม 10 แน่นอน ปังมาก ครั้งอลังการมาก